เอาละครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ KBE วันนี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ นั่นคือกิจกรรม อะไรชุดปลาคาร์ฟนี่แหละครับ เอาละครับเราก็ได้เติมเพชรมาที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปรับโบนัสเพชรก่อนนะครับ งบเราก็จะมีอยู่ 1,200 เพชรนั่นกันนะครับ เอาละครับไปเริ่มกิจกรรมเลยดีกว่านะครับ เห็นได้ข่าวว่ากิจกรรมนี้เขาล็อกอยู่ที่1,000 เพชรนะครับ และของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับ5ชิ้น ชิ้นแรกก็จะเป็น Diamond Royale 2ใบ ก็ท่านั่งจิบชา แล้วก็ลูกแก้ว แล้วก็คาตานะนะครับ แล้วก็ รางวัลใหญ่ก็คือชุดนะครับ กดไปที่รางวัลทั้งหมดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลย นะครับ เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า 100เพชรแรกครับ ไปเลยครับ ปึ๊บ ได้มาแล้วครับ 1อัน ใช่ไหม ใช่นะครับ ได้มาแล้วครับ 1อัน ครับ กดไปที่100เพชรครั้งที่2เลยครับ ปึ๊บ ไม่ได้นะครับ ครับ เราไปย่อยก่อนเลยครับ สำหรับใครที่ว่าแบบเพชรหมดก็สามารถย่อยได้นะครับ เดี๋ยวผมไม่ย่อยอันนี้ดีกว่า ย่อยไม่ได้นะครับ เอาละครับไปเริ่มที่ครั้งที่3เลยครับ ปึ๊บ ได้นะครับ ได้อีกหนึ่งนะครับ ครั้งที่4เลยนะครับ ปึ๊บ ไม่ได้นะครับ เราไปย่อยกันเลยดีกว่า เป็นอะไร ปึ๊บ โอ้ ไม่ได้นะครับ ถ้าไปย่อยกันอีก กดครั้งที่เท่าไหร่วะ ครั้งที่4ไป ไม่4ก็5ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ได้นะครับ กดไปอีกครั้งเลยนะครับ ปึ๊บ ยังไม่ได้อีกนะครับไปย่อยกันต่อดีกว่า ผมย่อยหมดเลยนะครับ ปึ๊บ ยังไม่ได้นะครับ กดไปที่ครั้งที่6หรือว่าครั้งที่7ครั้งที่7มั้งครับ ปึ๊บ ได้กระเป๋าแพนด้า อุ้ย ได้โทเค็นมาด้วยครับ ครับ เราก็จะส่งกระเป๋าแพนด้าไปเลยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีครับ ก็จะย่อยนะครับ ปึ๊บ ยังไม่มาครับ นี่ครับ ครั้งที่8นะครับ ปึ๊บ ยังไม่มาครับ ครั้งที่9ครับ ปึ๊บ ครั้งที่10ครับ ปึ๊บ มาแล้วครับ อีก1โทเค็นครับ เดี๋ยวผมไปย่อยกันเลยดีกว่า เลือกทั้งหมดเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ของที่เราได้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ผม ย่อยไปเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งเผื่อได้ของดี ส่งไปห้องแต่งตัวเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ครับรางวัลที่จะได้ก็จะเป็นแพ็คฮาคิ แล้วก็คาตานะ ลูกแก้ว ท่า แล้วก็ ไดมอนด์รอยัลนะครับ นี่นะครับสำหรับแพ็กเกจแพ็คฮาคินะครับ เราก็จะเปิดกันเลยนะครับ ปึ้ม เราก็จะแคปภาพไปครับ แพ็คนี้น่าจะล็อกประมาณ 1,000 เพชรนะครับ ลองสุ่มกันดู นี่ ได้ชุดหล่อเท่มานี่ครับ เอาละครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้า มาชมรับชมถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย